ของพวกมันแล้ว คุณแม็กเคนซี่ถอนหายใจอย่างโล่งอกเมื่อได้ฟังข่าวนี้ และพวกเราก็เช่นเดียวกัน เพราะเราได้พบกับพวกมาไซมาพอแล้ว ที่จริงแล้วในความเห็นโดยทั่วไป เป็นเพราะว่าเมื่อพบว่าพวกเรามาถึงสถานีปฏิบัติงานอย่างปลอดภัยแล้ว และรู้ถึงความแข็งแกร่งเป็นอย่างดี จึงเลิกการติดตามถือว่าเป็นการทำงานที่ล้มเหลว เป็นความเห็นที่ผิดพลาดอย่างร้ายแรง ซึ่งจะแสดงให้เห็นในบทต่อไป หลังจากที่คนสอดแนมกลับไปแล้ว คุณนายแม็กเคนซี่และคุณหนูฟรอสซี่ขอตัวไปเข้านอน อันฟองเซ ชาวฝรั่งเศสร่างเล็ก โผล่หน้าออกมา เซอร์เฮนรี่ซึ่งรู้ภาษาฝรั่งเศสเป็นอย่างดี